ผมจะพาไปบ่อมังกรนะครับ ลองไปดู ว่ามันอยู่หมองไหน เดี๋ยว เอ้ยผิดทาง สำรวจหน่อย สำรวจหน่อย มีอะไรแถวนี้ ได้ท่านี้มา มาตอนฝนตกเลย แสงเป็นทองเลย ตรงนั้น ไปเปลี่ยนวิถีหน่อย นี่ครับ เราจะไปในหมู่บ้านก็เดี๋ยวก่อนครับ จะพาไปดูมังกรก่อน เดี๋ยวผมจะเข้าไป อัพอาวุธจังหน่อย เปลี่ยนท่า ใช้ราชสีห์2ครั้ง เบิ้ล2เดี๋ยวเลือกอาวุธก่อน เดี๋ยวเราก็มาที่เท่าสงคราม เห็นไหมครับ อันนี้จะเป็นตัวใหม่ เบิ้ล2ครั้ง ปึ๊บ หนักหนานี่นะครับ ยอดครับ เดี๋ยวดูช่วยดู มีต่อมีต่อ โอเค อ่ะเตรียมพร้อมไหนล่ะ บ่อน้ำ ไปหาดาบด้วยครับเรา ต้องไปหาดาบ เราล้อครับต้องโต เปิดฉากเลยครับ เดี๋ยวแป๊บ ก็จะสู้มังกรแล้วอย่าเพิ่งกวน มังกรก็ต้องเจอมังกร เฮ้ยทำอะไรมันไม่ได้เลยวะ โอ้จะตายอีกแล้ว เรียบร้อยครับ มังกร สยบไปด้วย หัวใจศิลามังกรมาครอบครอง แล้วได้ดาบใหม่ด้วยครับ ดาบใหม่ที่มันสุดยอดจริง ใครที่ชอบคาตานะนะครับดูครับ ทาอุจิเขาเรียกดาบทาอุจิไหนล่ะ ไหนวะ หายไปไหนวะ
อุจิที่แปลว่าขี้
นะ ดาบทาอุจิอยู่ไหนอ๋อนี่ไง โอ้เราต้องลองเลยครับ รออะไรล่ะ โอเค ไปที่จุดนั่น เอ้า อยากโดนดาบใหม่เหรอวะ หัวเขียวเลี้ยวเข้าซอยรู้จักไว้ซะ นะ จุดแมปอยู่ตรงไหน นี่ตรงนี้โอเค อันนั้นมันน่าจะอยู่ใกล้ๆแล้วต้องเข้าไปทางนี้ เก็บดาบแล้วก่อน เอาละเราผมจะ พาไปลุยกับ บอสนะครับสักหนึ่งตัวจะสู้ได้หรือเปล่านะ
มันจะเกิดไหม
เดี๋ยวอันนี้ก่อนให้เรียบร้อย เอาดาบก่อนเตรียมดาบ
แต่ว่าไม่มีกลิ่นไก่ทอดร้อนว่ะ
โอเคสำหรับ คลิปนี้เราก็ไว้กันตรงนี้นะครับ ปราบมังกร ถูกใจก็อย่าลืมกดซับสไครบ์ด้วยครับเอาท่ามิคลาไป หัวใจมิคลา